รู้ไปในแง่ต่างๆซึ่งแต่ก่อนเราไม่เคยรู้นะ เช่นบาปบุญนรกสวรรค์ไม่เคยรู้แต่เชื่อ ที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนแล้วเชื่อหากยังไม่เห็น มีแต่ความขมักเขม้นที่จะแก้กิเลสสิ่งเหล่านี้ก็ไม่ค่อยคิดอะไรมากนัก ที่คิดมากถึงใจจริงๆตลอดมาก็คือจะแก้กิเลสให้หมดจากหัวใจ นี่ก็เมื่อแก้กิเลสไปเรื่อยแก้กิเลสไปเรื่อยตัวกิเลสมันคือตัวมืดบอด มันปิดบังจิตใจของเราซึ่งเป็นนักรู้นักรู้ในนั่นให้อยู่ในเงื้อมือของมันมันกำไว้หมดจึงเทียบได้เหมือนกันกับหลอดแก้วเราเนี่ย ไฟฟ้าของเราเนี่ยถ้าอยู่ในแก้วครอบที่ดำๆแม้ไฟจะสว่างไสวมันก็สว่างไสวอยู่ในวงแก้วนี่แหละ กิเลสมันตัวมืดดำมันเป็นแก้วครอบความรู้ของเราไว้ เพราะฉะนั้นความรู้ของคนทั่วโลกจึงเป็นความรู้อยู่ในกรอบ แห่งแก้วครอบดำๆของกิเลสจึงสามารถปฏิเสธในสิ่งที่ตนไม่เห็นปฏิเสธว่าบาปบุญนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพานไม่มีอย่างนี้ เพราะมันไม่เห็น ถูก แก้ว ดำๆข้างนอกครอบเอาไว้ไฟที่สว่างภายในก็ ไม่เล็ดลอดออกมาจากแก้วครอบดำๆนั้นได้มันก็ไม่เห็น ทีนี้ก็ยอมจมไปกับตามกิเลสกิเลสว่าบาปไม่มีก็เชื่อไป บุญไม่มีก็เชื่อไปเชื่อไปจนกระทั่งจนตายตายแล้วไปโดนลงนรกอีกตกนรกโปกไหม แล้วขึ้นมาแล้วกิเลสก็ปิดบังไม่ให้เห็นไม่รู้ทางเป็นมาของตัวเองเสียก็มาปฏิเสธว่าบาปบุญนรกสวรรค์ไม่มีอีกสร้างบาปสร้างกรรมอีกอย่างนี้ตลอดมา ทีนี้เมื่อจิตของเราได้รับการอบรม โดยลำดับลำดาแล้วความรู้อันนี้จะค่อยส่องแสงออกไปเรื่อยความรู้ภายในใจกระแสของธรรม ค่อยทะลุแก้วมันออกไปเรื่อยแก้วที่มันหนาหนาด้วยความมืดดำนั้นมันจะค่อยบางลงไปบางลงไป จิตใจของเราที่เต็มไปด้วยธรรมตามกำลังที่เราบำเพ็ญได้ก็ส่งแสงสว่างออกมาส่งแสงสว่างออกมาเรื่อยแก้วครอบดำๆก็บางลงไปจางไป ความสว่างไสวของธรรมซึ่งมีกำลังมากเพราะบำเพ็ญอยู่ไม่ถอยก็ส่งแสงสว่างออกมาเริ่มแล้วทีนี้ เริ่มรู้ว่าบาปมีขึ้นที่ใจตัวเอง บุญมีขึ้นที่ใจตัวเองจากนั้นกระแสของจิตกับเรื่องกิเลสนรก สวรรค์อะไรก็ตามมันจะเข้าถึงกันถึงกันเป็นลำดับลำดาเพราะใจเป็นนักรู้ และคำว่านรกหมกไหมอยู่ใกล้อยู่ไกลไม่ เหนือวิสัยของใจซึ่งเป็นนักรู้ไปได้ตลอดถึงมรรคผลนิพพาน ไม่ว่าใกล้ว่าไกลใจนี้เป็นนักรู้สามารถจะแทงทะลุไปได้ด้วยกำลังวังชาของตนเป็นขั้นเรื่องแก้กิเลสกิเลสตัวนั้นหนาก็ฟาดกันลงไปฟาดกันลงไปพอกิเลสตัวนั้นหนานี่ค่อยจางไป
เป็นตอนไป
แสงสว่างแห่งใจที่ มีความแกล้วกล้าสามารถขึ้นมาทะลุทั้งกิเลสให้ขาดไปเป็นลำดับลำดาด้วย ทะลุออกไปข้างนอกจากใจดวงนี้ให้ได้เห็นบาปเห็นบุญเห็นนรกสวรรค์เป็นลำดับลำดาไปเลยอย่างนี้เมื่อเจอที่ตรงไหนเจอที่ตรงไหนไม่ว่าบาปว่าบุญนรกสวรรค์ กราบพระพุทธเจ้าราบกราบราบเพราะเป็นความจริงมาดั้งเดิมเป็นแต่เพียงเราไม่เห็นเพิ่งจะได้มาเห็นกันวันนี้เหรอวันนี้เหรอนั่นเห็นไหมแต่ก่อนมีหรือไม่มีตาบอดแค่อย่างเดียวอะไรจะมีเต็มโลกมันก็ไม่เห็นอันนี้ก็เหมือนการปูบาปบุญนรกสวรรค์ สำหรับ เกี่ยวพันทรมานหรือส่งเสริมสัตว์โลกให้ลงทั้งทางต่ำนรกและไปทั้งสวรรค์ได้มากี่กับกี่กันมันก็ไม่เห็นนี่แหละเป็นอย่างนี้นะจิตเวลาได้ฝึกฝนอบรมเขาแล้วก็ค่อยกระจ่างออกภายในใจ กระจ่างออกไปกระจ่างออกไปสุดท้ายเรื่องบาปบุญนรกสวรรค์ไม่สงสัยนั่นเห็นไหมล่ะ จิตดวงนี้แหละไปเจอซะเองจะเอาอะไรมาสงสัยแต่ก่อนไม่เห็นไม่รู้เพราะเราไม่ปฏิบัติไม่ก้าวเดินตามทางของศาสดาหรือก้าวเดินไม่ถูกทางก็ไม่เห็นนี่เมื่อว่าก้าวเดินถูกทางนิสัยวาสนาของผู้ใดมีมากน้อยสามารถจะรู้เต็มกำลังนิสัยวาสนาของตนโดยที่ว่าไม่มีอะไรปิดหัวใจทรง
หัวนี้ได้เลย
รู้ทรงเห็นที่เรียกว่าโลกวิถู รู้แจ้งแทงทะลุไปหมด ญาณังอุดปาดิ คำว่าญาณังอุดปาดิญาณความรู้แจ้งแทงทะลุเกิดขึ้นแล้วอาโลโกอุดปาดิความสว่างโลกครอบโลกธาตุได้เกิดขึ้นแล้วในพระทัยของพระพุทธเจ้าจากการบำเพ็ญภาวนาของพระองค์นี่ จากนั้นก็มาประทานธรรมแก่โลกสอนวิธีการดำเนิน สอนทุกสิ่งทุกอย่างให้ถูกต้องแม่นยำแล้วจะได้พบได้เห็นสิ่งที่พระองค์เคยรู้เคยเห็นมาจากการบำเพ็ญของพระองค์เช่นบาปบุญนรกสวรรค์เป็นต้นอันนี้จิตใจของผู้บำเพ็ญตามแนวทางที่ทรงสั่งสอนมานั้นด้วยดี ย่อมจะรู้เป็นลำดับลำดาไปเพราะเหตุนี้เองพระพุทธเจ้ากับสาวกทั้งหลายท่านจึงไม่ได้คัดค้านกัน ไม่ว่าบาปว่าบุญนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพาน พระพุทธเจ้ากับพระสาวกเนี่ยไม่ได้มีการคัดค้านกันเลยแม้แต่พระองค์เดียวเพราะธรรมชาติเหล่านั้นเป็นของมีอยู่ดั้งเดิมเป็นแต่เพียงว่าปรับใจของเราให้สามารถรู้เห็นสิ่งเหล่านั้นเต็มภูมิของตัวแล้วก็ยอมรับพระพุทธเจ้าเต็มภูมิเต็มภูมินี่ละธรรมของพระพุทธเจ้ามีมาดั้งเดิมใครจะมาลบล้าง ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มีไม่ได้มีมาดั้งเดิมก็มีแต่กิเลสนั้นแหละ มันลบล้างออกโดยลำดับลำดา นี่พูดถึงเรื่องการปฏิบัติจิตนี้เปลี่ยนตัวไปได้จากธรรมเครื่องซักฟอก ถ้ามีธรรมเครื่องซักฟอกอยู่โดยสม่ำเสมอจิตนี้จะมีความสว่างไสว สง่างามขึ้นเป็นลำดับลำดาจะลึกซึ้งกว้างขวางเป็นลำดับจนกระทั่งว่าไม่มีที่สิ้นสุด ก็คือใจดวงนี้เองเป็นนักรู้ครอบโลกธาตุขอให้บำเพ็ญจิตใจให้มีกำลังควรจะแสดงความรู้ของตนให้เต็มภูมิเถิดยังไงก็แสดงเต็มภูมินิสัยวาสนาของตน ดังพระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายไม่มีการคัดค้านกันเลยนี่คือยอมรับด้วยกัน ธรรมของพระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์คือพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ยอมรับเสมอหน้ากันหมดแต่ตรงข้ามกับพวกเราที่เป็นคลังกิเลสมีแต่ความมืดบอดปฏิเสธเป็นเสียงเดียวกัน ว่าบาปบุญนรกสวรรค์ไม่มีแล้วพวกนี้ก็จะจะคว้านกันลงนรก หมกไหมที่ไหนก็ไม่รู้เป็นเสียงเดียวกันสร้างบาปสร้างกรรมเพราะความไม่เชื่อฟังพระพุทธเจ้า แล้วสิ่งที่ตนเชื่อฟังมันก็ไปแสดงผลให้เห็นในนรกอเวจี แล้วก็สายไปเสร็จแล้วแก้ไม่ตกแก้ไม่ตกนั่นกิเลสไม่มีทางที่จะหลอกคนให้ขึ้นสวรรค์นิพพานนอกจากหลอกคนให้ลงจมในนรก เป็นสุดท้ายเท่านั้นยังขอให้พี่น้องทั้งหลายฟังเสียงอัดเสียงธรรม อย่าเชื่อแต่กิเลสอย่างเดียว มันเสียเรานั่นแหละเพราะเราไม่มีครูอาจารย์ได้แก่ศาสดา ที่สอนไว้แล้วก็ไม่เชื่อฟังเสียสิ่งที่เชื่อฟังก็มีแต่กิเลสคือความโลภความโกรธราคะตัณหาเหล่านี้บืนกันทั้งวันทั้งคืนไม่มีใครอิ่มพอตาดำตาแดงก็ไม่พอ แต่พูดราคะตัณหาจะมีร้อยผัวร้อยเมียก็ไม่พอเพราะการตัณหาคำว่าตัณหาแปลว่าความหิวความกระหาย ได้เท่าไหร่ยิ่งหิวยิ่งโหยมากก็คือกิเลสตัณหาเหมือนไฟได้เชื้อ อาศัยเชื่อเข้าไปเท่าไหร่ยิ่งส่งเปลวโจทย์เมฆนน อันนี้เราอำนวยอวยพรไปตามมันดีติ้นไปตามมันนั่นมันจะสร้างตั้งแต่กองทุกข์ด้วยความทะเยอทะยานอยากไม่มีที่สิ้นสุดให้สัตว์โลกได้รับความทุกข์ความทรมานทั่วหน้ากันหมดเลยนี่ท่านเรียกว่าฝ่ายต่ำ ฝ่ายปิดบังฝ่ายหลอกลวงสัตว์โลกให้เชื่อถือและทำตามมันอันนี้ธรรมของพระพุทธเจ้านั้นท่านสอนเต็มตามลำดับลำดาไว้ ความโลภคนไม่ตายมันก็มีความอยากเป็นธรรมดาแต่ให้อยากอยู่ในความเป็นผู้มีศีลธรรม แทรกอยู่ภายในใจเสมอเถิดความอยากนี้จะไม่เป็นภัย อยากจนกระทั่งไม่มีป่าช้าไม่รู้จักเป็นจักตายมีแต่จะเอาให้ได้อยากใจอยากใจโดยสายเดียวนี้เป็นความอยากของกิเลสจะพาให้เราล่มจมแน่นอนแต่ความอยากของธรรมนี้โอ้โลกนี้มันมีป่าช้า เป็นมหาเศรษฐีก็ตายได้เป็นคนทุกข์คนจนก็ตายได้ทั้งแล้วก็หาความสุขไม่ได้ด้วยนี่อย่าอยากจนเกินไปนะการสาะแสวงหาเครื่องเยียวยารักษาธาตุขันธ์การความเป็นอยู่ผู้วายของเรามีบ้านมีช่องมีไร่มีนามีรั้วมีสวน มีสมบัติเงินทอง พอเป็นไปแล้วก็ให้รู้จักความพอเหมาะพอดีแล้วให้พักผ่อนพาบำเพ็ญภายในจิตใจด้วยการให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาเป็นคู่เคียงกันไป นี่เรียกว่าที่พึ่งภายในได้แก่บุญกุศลเป็นที่พึ่งของใจฝากเป็นฝากตายได้ตลอดไป ที่พึ่งของกายคือตึกรามบ้านช่องถนนหนทางเลือกสวนไร่นาสมบัติเงินทองอาหารการกินนี่เป็นที่พึ่งของกายให้เราหาไว้เป็นพักๆจัดไว้เป็นแผนกแผนกยาวมาคละเคล้ากัน ส่วนสมบัติที่จะอาศัย ของร่างกายก็ให้จัดไว้ให้เพียงพอสมบัติที่จะเป็นที่ฝากเป็นฝากตายของจิตใจเราจริงๆได้แก่บุญแก่กุศล ผลทานของเรามีการภาวนาเป็นสำคัญก็ให้พยายามหาการขวนขวาย ถ้าเราได้ดำเนินทั้งสองทางนี้แล้วอยู่ในโลกนี้เราก็บันเทิงไม่บกพร่องไปโลกหน้าเราก็สมบูรณ์พูนผลด้วยการสร้างคุณงามความดีเข้าสวนเป็นที่ยึดที่เกาะของใจเรานี่ละให้พากันบำเพ็ญอย่างนี้นี่พูดถึงเรื่องจิตตภาวนา ให้พระบรรดาประชาชนและ พระลูกพระหลานทั้งหลายได้ฟังเพราะการเทศธรรมประเภทนี้นั้น ไม่ใช่โอ้เทศได้ยาก หาเพราะอะไรเพราะหาผู้ที่จะรู้ได้ยาก ทำไมจึงรู้ได้ยากเพราะหาผู้ที่จะปฏิบัติได้ยาก ธรรมเหล่านี้แม้จะมี ครับท้องฟ้ามหาสมุทรก็ไม่ปรากฏแก่ผู้ไม่สนใจปฏิบัติตามเลย เพราะงั้นพวกเราทั้งหลายจึงอยู่กันอย่างแห้งผากแห้งผากไม่ได้มีความสมบูรณ์พูนผลภายในจิตใจบ้างเลยเพราะเราไม่ได้หาสิ่งเหล่านี้เราหาสิ่งตั้งแต่มันจะเผาเราเผาเราเพราะฉะนั้นไปบ้านใดเมืองใดแห่งหนตำบลใด ทั่วโลกที่จึงมีตั้งแต่ความทุกข์เผาหัวใจสัตว์โลกด้วยอำนาจของกิเลสตัณหาด้วยกันทั้งนั้นเพราะแสวงหาแต่สิ่งนี้โดยไม่ไม่รู้ว่าตัวแสวงหาก็ตามแต่หลักความจริงแสวงหาผิดต้องผิดแสวงหาทางถูกต้องถูกนี่คนเราจึงได้รับความทุกข์ความเดือดร้อน ขอให้พี่น้องทั้งหลายได้พิจารณาปฏิบัติตามนี้สำหรับพระเราก็อย่าห่างเหิน ข้ออรรถข้อธรรมเวลานี้พระเรากำลัง <coughs> ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมไปตามโลกตามสงสารมากจนน่าเกลียด <coughs> พระบวชมามีจำนวนมากเท่าไหร่แทนที่จะทำให้ศาสนาเจริญรุ่งเรืองกลับทำให้ศาสนา เหี่ยวแห้งยุบยอบจนกระทั่งจะจมลงเพราะพระเป็นผู้ทำลายศาสนาเสียเองมากต่อมากเวลานี้ จึงขอให้พระลูกพระหลานทั้งหลายได้คิดได้อ่าน ธรรมของพระพุทธเจ้าท่านสอนโลกเพื่อความสงบร่มเย็น ปฏิบัติตนให้ถูกทางความสุขความเจริญก็จะมีขึ้นแก่ผู้บำเพ็ญนั่นแหละนี่ท่านสอนว่างั้นแต่มันไม่สนใจ บวชมาแล้วกับฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมตื่นโลกตื่นสงสารทีนี้โลกสงสารก็อยู่ที่ใจนั่นแหละคือกิเลสเราบวชกิเลสไม่บวชด้วย เวลากิเลสไม่บวชด้วยมันก็ตามราวีเรา ให้ทะเยอทะยานให้ดีดให้ดิ้น หาลาภหายศหาชื่อหาเสียง หาอิทธิพลต่างๆหาความร่ำความรวยนั่นไปอย่างนั้นนะทางศาสนาแท้ท่านสอนให้ละสิ่งเหล่านี้นะ ไม่โลภสอนบวชมาให้ละความโลภให้ละสิ่งทั้งหลาย ที่เป็นกิเลสกิเลสความโลภความโกรธราคะตัณหาความมั่งมีดีเด่นในด้านวัตถุ เรื่องชื่อเรื่องเสียงเรื่องอำนาจบาทหลวงท่านให้ละให้ละแต่เราบวชมาสั่งสมจนลืมเนื้อลืมตัวจนเป็นที่อุจาดบาตา ดังที่เห็นอยู่เวลานี้พี่น้องทั้งหลายก็ทราบแล้วว่าภัยกำลังเกิดขึ้นในวงพุทธศาสนาของเรา จากพระหัวโล้นๆนี้แหละทำตัวเป็นเปรตเป็นผีเป็นข้าศึกศัตรูต่อพระพุทธเจ้า ปฏิเสธลบล้างธรรมที่เป็นของเลิศเลอมาดั้งเดิมของพุทธบริษัทผู้ปฏิบัติกราบไหว้บูชาตลอดกาลนี้ให้ล่มจมลงไปด้วยความโหดร้ายทารุณความสกปรกโสมมของตนเองจนไม่มีใครจะเทียบได้ในความเลวร้ายของพระประเภทเปรตผีเหล่านี้เวลานี้กำลังแสดงตัวเต็มบ้านเต็มเมืองให้พี่น้องทั้งหลายทราบโดยทั่วกัน ถ้าว่าเป็นของที่เป็นมงคลแล้วบ้านเมืองจะสงบร่มเย็น <coughs> ดังที่พระพุทธเจ้าประทานมาแล้วเราทั้งหลายปฏิบัติมา <coughs> ทั้งพระเจ้าพระสงฆ์อุบาสกอุบาสิกาปฏิบัติตามศาสนามาได้รับความสงบร่มเย็นเป็นลำดับมา แต่เวลานี้ศาสนาใหม่ศาสนาเทวทัตมันกำลังขึ้นเหยียบย่ำทำลายพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ให้แหลกลานลงไป ด้วยยกตนขึ้นเป็นศาสดาเอก เหยียบหัวพระพุทธเจ้าลงไปจึงก่อความเดือดร้อนให้โลกเวลานี้เดือดร้อนมากนะนี่ก็ไม่มีใครเป็นผู้ก่อขึ้นมาก็พระหัวโล้นๆนี่แหละทำตัวเป็นเปรตเป็นผีเป็นยักษ์เป็นมารเป็นมหาโจรปล้นบ้านปล้นเมืองปล้นชาติปล้นศาสนาไปในตัวด้วยความเย่อหยิ่งจองหองพองตัวไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยก็คือพระประเภทนี้ซึ่งกำลังระบาดสากอาจารย์อยู่ทุกแห่งทุกหนขอให้พี่น้องหลายพิจารณาจดจำเอาไว้นะ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ของดีถ้าดีหลวงตาเรียนธรรมปฏิบัติธรรมจะชมเชยธรรม ตามธรรมเพราะท่านเหล่านี้ทำดีแต่เมื่อทำชั่วขัดขวางกับธรรมแล้วจะให้ชมว่าทำดีเราชมไม่ได้เพราะเรียนมาด้วยกัน เราก็ไม่ใช่เป็นพระหูหนวกตาบอดเรียนคัมภีร์วินัยเราก็เรียนมาเดี๋ยวนี้เขาก็ตั้งชื่อให้เป็นมหาบัวนี่ไม่เรียนจะเป็นมหาได้ยังไงเขาอาจจะเรียกว่าเป็นหมาก็ได้แต่นี่เขาไม่อาจเรียกได้ลงคอเพราะเราเรียนมาแล้วทำไมจะไม่รู้ความลึกตื้นหนาบางความผิดถูกชั่วดี ของศาสนาของธรรมพระพุทธเจ้าได้แล้วมันต้องรู้เมื่ออะไรขัดต่ออรรถต่อธรรมเป็นข้าศึกต่อธรรมเราก็ต้องบอกได้อย่างตรงไปตรงมาในฐานะเป็นผู้ปฏิบัติธรรมธรรมไม่อ้อมค้อมว่าผิดเราต้องบอกว่าผิดอันใดเป็นเครื่องทำลายบอกว่าทำลายแต่อยากเห็นสิ่งสิ่งที่ส่งเสริมมันไม่เห็นมีมีตั้งแต่เรื่องทำลายทำลายคิดออกอุบายใดมีแต่เรื่องทำลายทั้งนั้นนี่แหละถ้ากิเลสมันมีมากแล้วมันไม่เลือกหน้าว่าฆราวาสว่าพระว่าเณรมันก่อไฟเผาได้ด้วยกันทั้งนั้นขอให้ขอกันพากันระมัดระวัง วันนี้พูดถึงเรื่องธรรมของพระพุทธเจ้ากับเรื่องกิเลสซึ่งเคยเป็นข้าศึกกันมาเป็นเวลานานมันก็เป็นอยู่ในหัวใจเราทุกคนทุกคนนี่แหละแต่มนุษย์เราเป็นสัตว์หมู่สัตว์พวกเมื่อมาคละเคล้ากันแล้วเรื่องมันก็มีมากขึ้นคนนั้นเห็นอย่างนี้คนเห็นเห็นอย่างนี้ไม่ลงรอยกันก็ทะเลาะเบาะแว้งเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมาดังที่เราทั้งหลายได้เห็นอยู่เวลานี้แหละขอให้พี่น้องทั้งหลายได้พินิจพิจารณาให้คัดเลือกเอา หูมีตามีใจมีอย่าฟังเฉยๆให้พินิจพิจารณาคัดเลือกให้ดีไม่งั้น <coughs> ความจม <coughs> จะเป็นความพินาศของเราเองนะ <coughs> ต้องระมัดระวังให้พี่น้องทั้งหลายมา วันนี้ก็ได้เปิดอันธรรมที่ภาคปฏิบัติ <coughs> ก่อนที่จะได้มาแสดงให้พี่น้องทั้งหลายฟังนี่ <coughs> เราไม่เคยคาดเคยคิดเคยด้นเคยเดา ว่าจะได้รู้ได้เห็นธรรมประเภทที่นำมาแสดงอยู่เวลานี้เลย นี่ก็เพราะการประพฤติปฏิบัติ ตามสายทางแห่งศาสดาที่สอนไว้ค่อยบุกเบิกใจรู้ขึ้นมาที่ใจรู้ขนาดไหนก็รู้ที่ใจแล้วทำไมจะพูดไม่ได้ เขาหาชั่ว ทำชั่วได้ชั่วมาโลกก็เห็นได้ยินกันอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองเราแสวงหาอาถาธรรมหาคุณงามความดีเราดูได้เห็นได้พูดได้ทำไมโลกจะฟังไม่ได้ ของดีแท้ๆทำไมฟังไม่ได้ ถ้าไม่ยอมรับของดีแล้วก็แสดงว่าศาสนานี้จะหมดแล้วชาติไทยของเรา ดีจ้องยอมรับว่าดีชั่วยอมรับว่าชั่ว ผิดถูกประการใดพูดได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยด้วยกัน ฝ่ายชั่วก็พูดได้เต็มปากฝ่ายดีก็พูดได้เต็มปากใครหาชั่วมาได้มากถึงเจ้าของไม่พูดคนอื่นเขาก็รู้อยู่เต็มตาเต็มใจนี่เราปฏิบัติมาถึงเขาไม่รู้เรารู้เราก็พูดได้เต็มปากของเราดังพระพุทธเจ้าสอนโลกท่านสอนได้เต็มพระทัยของพระองค์นั่นใครไปรู้กับพระองค์ได้ยังนำมาสอนได้ก็เพราะพระองค์รู้ได้เห็นได้นั่นเองนี่อันนี้ก็ปฏิบัติตามนั้น <coughs> จึงได้นำมาแสดงให้บรรดาพี่น้องพระลูกพระหลานทั้งหลายฟังให้พากันไปตั้งใจปฏิบัติอย่าตื่นโลกตื่นสงสารทางจงกรมให้เหลือบมองบ้างในวัดบ้านดงเย็นเรามีมีทางจงกรมหรือเปล่าก็ไม่ทราบหรือมีแต่ทางออกไปบิณฑบาตแล้วมากินแล้วนอนหลับครอกครอกก็ไม่รู้นะ ลองไปหาดูที่ประชาชนญาติโยมมามากๆนี่มันมีทางจงกรมของพระวัด วัดบ้านดงเย็นหรือว่าอื่นใดก็ได้ที่อยู่กับติดบ้านติดเรือนของท่านทั้งหลายให้ไปดูที่สถานที่ทำความเพียรเพื่อชำระกิเลสด้วยการเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนามันมีบ้างไหมในวัดต่างๆถ้าไม่มีก็แสดงว่าพระนี้เรียนวิชาหมูกินมาแล้วนอนอยู่บนเขียงเหมือนหมูเขาเขี่ยลงเขา เอาหั่นหอมกระเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาเขี่ยลงจากเขียงก็เป็นอาหารอันอร่อยของเขาไปนี่เป็นอย่างนั้นนะพระเรานี่เป็นพระอาหารหมูอร่อยนั้นหรือเป็นพระประเภทใดขอให้พระลูกพระหลานนำไปเพื่อปฏิบัติอย่าอยู่แบบจืดๆจางๆตื่นผ้าเหลืองตื่นหัวโล้นเย่อหยิ่งในเจ้าของว่าเราเป็นพระเป็นเณรใช้ไม่ได้นะต้องดูตัวของเราใครจะชมก็ตามจะตำหนิก็ตามเจ้าของคอยดู สิ่งที่บกพร่องของเจ้าของอยู่เสมอด้วยความสังรวมระวังนั่นแหละความดีจะเกิดขึ้นภายในจิตใจของเราที่ปฏิบัติชอบแล้วให้รับให้ความร่มเย็นแก่ประชาชนญาติโยมทั่วๆไปแต่พระที่เป็นเทวทัตพระเปรตพระผีพระทำลายชาติบ้านเมืองไปที่ไหนเป็นฟืนเป็นไฟไปหมดอย่าสั่งสมในสิ่งเหล่านี้จะเป็นไฟกันทั้งประเทศดีไม่ดีศาสนาจะจมไปด้วยความโหดร้ายทารุณของพระที่ปฏิบัติตนเป็นเปรตเป็นผีคืนบ้านคืนเมืองคืนทั้งชาติทั้งศาสนาไปพร้อมจะไม่เป็นประโยชน์อันใดเลยเป็นพระต้องรู้หน้าที่ของพระเราเนี่ย ไปดูตั้งแต่โลกดูสงสารบวชมาก็อุปัชฌาย์สวดให้แล้วว่าเป็นพระก็มาภูมิใจในลมๆแรงๆว่าตัวเป็นพระการปฏิบัติศีลธรรมไม่สนใจเสียทั้งนั้นนะขอให้พากันตั้งอกตั้งใจนี่ได้ปฏิบัติมาเครื่องยืนยันบอกแล้วเต็มหัวใจเราไม่บกพร่องในการสั่งสอนโลกเพราะอะไรเพราะเราบำเพ็ญมาเต็มสติกำลังความรู้ความเห็นก็เต็มหัวใจแล้วไม่มีอะไรที่จะบกพร่องในจิตใจนี้เลยเราจึงพูดให้บรรดาไม่ว่าพี่น้องหรือที่ใกล้หรือไกลถึงกาลเวลาที่ควรจะพูดเราพูดได้เต็มปากว่าเราพอแล้วทุกอย่างการปฏิบัติตัวของเราด้วยศีลด้วยธรรมแต่ก่อนหิวโหยอยากไปสวรรค์อยากไปพรหมโลกนิพพานเต็มหัวใจจึงต้องตะเกียกตะกายเต็มสติกำลังความสามารถถ้าเวลาบำเพ็ญไปบำเพ็ญไปมันก็เหมือนกับเขารับทานอาหารหิวขนาดไหนก็หิวเถอะขอให้ได้รับทานลงไปเรื่อยๆความอิ่มจะค่อยหนุนตัวขึ้นมาหนุนตัวขึ้นมาสุดท้ายอิ่มแล้วอยากหาอะไรนั่นคนอิ่มแล้วจะไปอยากหาอะไรนี่ก็เหมือนกันเราอยากไปสวรรค์พรหมโลกนิพพานเอาหนุนความดีเข้าไปก้าวเข้าไปเข้าไปมันก็ไปไปตามที่เราก้าวเราบำเพ็ญนั่นแหละสุดท้ายก็ถึงจุดหมายปลายทางแล้วหิวหาอะไรอยากไปหาอะไรสวรรค์อยากไปหาอะไรนิพพานก็มันอิ่มแล้วเหมือนเขารับทานนี่ใจถ้าเมื่อเมื่ออิ่มแล้วพออยู่ที่ไหนอยู่ได้สะดวกสบาย หาย ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีความกังวลการเกิดการตายเราเคยเกิดมากี่กัปกี่กัลป์แล้วจนนับไม่ได้แล้วแล้วต่อไปนี้จะเกิดจะตายหรือไม่มันก็ตัดสินใจที่หัวใจในเมืองพอนี้ว่า พอแล้วเกิดอีกก็ไม่มีจะไปตายอีกก็ไม่มีทุกข์ดังที่เคยเป็นมาก็ไม่มีหัวใจดวงนี้บรรทุกบรรจุธรรมไว้เต็ม หัวใจแล้วเอาความทุกข์มาจากไหนมีกิเลสเท่านั้นที่มาก่อควรได้รับความทุกข์มากน้อยอยู่ในหัวใจเมื่อกิเลสสิ้นซากลงไปแล้วอะไรจะมาทำให้ทุกข์ไม่มีในโลกนี้ไม่มี มีแต่กิเลสเท่านั้น ขอให้พากันทำให้กิเลสสิ้นซากไปบรรดาพระลูกพระหลานจะผาสุกร่มเย็นใครเคารพนับถือไม่เคารพถือพอหมดอยู่ไหนสบายหมดนี่เรียกว่าความพอ นี่คืออำนาจแห่งการปฏิบัติตัวเพื่อความดีงามในวงพุทธศาสนาของเราจะไม่สมหวังจะเป็นที่สมหวังด้วยกันทุกคนทุกคนตามที่ปฏิบัติได้มากน้อยบรรดาประชาชนญาติโยมก็ให้ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติตัวให้มีศีลมีธรรมนะอย่าอยู่เฉยๆอยู่ลอยๆนะ มันอยู่ที่ไหนก็อยู่ลอยๆเกิดมาก็ไม่ทราบเกิดมาจากภพใดมันก็ลอยๆมาแล้วปัจจุบันนี้ก็ยังจะลอยๆอีกศีลธรรมไม่มีในตัวจะไปอาศัยอะไรมันก็ต้องลอยมาแล้วก็ลอยไปลอยอยู่แล้วก็ลอยไปสุดท้ายก็จม อย่าให้จมเรารักษาตัวของเราเวลานี้ด้วยศีลด้วยธรรมว่ามีใครรักษาได้ยิ่งกว่าเรารักเราที่รักษาตัวของเราให้พยายาม แก้ไขดัดแปลงทุกยากลำบากในการบำเพ็ญคุณงามความดีเพื่อแก้กิเลสนี้ยอมรับว่าทุกข์แต่ทุกข์นี้ทุกข์เพื่อความเรื่อยๆอย่าดีดิ้นกับมันจนเกินไปนะขอให้พี่น้องทั้งหลายได้ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติ